สวัสดีครับพี่น้องมาแล้วมาลำเผาตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมภารกิจสองเถ่ายามมื้อเช้าบ่ไปหาเห็ดก็มาหากบ
หายำกบ
<laughs>
และกบปะพี่น้อง
มื้อวานนี่พากันไปหาเห็ดขึ้นภูบ่ได้
เก็บบรรยากาศพี่น้องในเบิ้ง
เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเขาเบิ่งมื้อวานนี่พากันขึ้นภูฟ้าวนำหมู่หลายบ่บ่แม่นบ่แม่นอันอันขึ้นภูตื้นๆโอ้ขึ้นภูต่ำๆดิพี่น้องขึ้นภูบ้านดงบากพาได้เห็ดหลายคักเมื่อวานนี่ผู้ละตาละตาเห็ดตะไคร้ยังได้หลายคักอ๋อมื้อนี้มื้อนี้หมู่เพิ่นก็กำลังพากันไปแต่แม่ลำพ่อก็อาจารย์ตายเรียกว่าหยุดซะก่อนว่าซั่น <laughs> ก็เลยว่าไปหาพาพี่น้องเขาเราทงอีกจักมื้อก่อนว่าซั่นก็เลยพากันมาใส่กบไว้โอ้บ่คือติพอ
สองหลังแบบว่านี้
โอ้ยเนี่ยเพิ่นว่าผู้ใดว่าบ่หลายแต่ผู้นี่บ่ยังซ้ำเก่า <laughs> นี่ล่ะเพิ่นเอิ้นว่าตายกบดับบ่แม่นบ่แม่นโรคหูดับเด้อพี่น้องโรคกบดับ <laughs> เลาะทงหน้านี่สิเกิดการกบดับ <laughs> ไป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 นำกันเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณความฮักความแพงพี่น้องเฮาขอบคุณทุกกำลังใจ
เอาคือผมมีกล้อง
กดไลค์กดแชร์ให้
สามอันแล้ว
แม่ลำเภากับอาจารย์ตายพอมีกำลังใจต่อชีวิตไปแต่ละมือ <laughs> ต่อลมหายใจไปแต่ละมือ <laughs> พอมีกำลังใจ <laughs> ว่าตัวตนชาติจะติ
เลาะทงเลาะทา
เออต้องรอท่าไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะป้านหมอกเนี่ย
ยางยางน้ำฝนกินยางแจ้ง
จักแล้วหมอกมันหลายกระดอแท้
สามอันแล้ว
เบิ่งคักๆเด้อของใส่ไว้เราลืม
ยางน้ำแจ้ง
นำกันพี่น้องมันคือบ่มีบ่มีว่าซั่นมันมันเอาหลังนี่แว่นขึ้น <laughs>
โอเคตัวนี้นั่นนั่น
แม่ลำเผายามอันพ่อพรว่าแม่ใหญ่เอ้ยนั่นว่า ยามบ่กบออกแล้วค่อยบิดนำเจ้า <laughs> ค่อยกึ่งนำเจ้าค่อยบิดนำเจ้า <laughs> มื้อนี้มื้อนี้แล้วว่ายามเอาเองโลดซั่นดอกค่อยยามให้พี่น้องเฮาลุ่นน้ำไหลพี่น้องเฮาปวดเอวปวดชิงน้ำ
เก่งน้ำกันเด้
เก่งน้ำกันทั่วเสียวออกได้
ลาลาตัวนี้
ได้แล้วตัวหนึ่งป่นกินกับมักลิ้นไม้ครับพ่อ
เนี่ยเนี่ย
มักลิ้นไม้เฮ็ดพยาบาลพยาบาลบ่อยู่เฮาก็ไปลักเอา
ลากระโดด
ลักเอาโลดนั่นอยู่ไกลลงมาเพราะพยาบาลแล้วไปเก็บเห็ด <laughs> พาพาลูกบ้านไปเก็บเห็ดขัดลูกบ้านบ่ได้เห็นก็ได้ลักเอาของเราไปกินกับป่นกบ <laughs> หลังนี่มีกบไม้เป็นวันอันเดียขึ้นมาค่อยๆมีอีหลีพี่น้อง <laughs> กำลังว่าสิว่าเพราะมันเป็นน้ำมือนั้นเขาใส่ เขาใส่ปลาเป็นเนาะมือนั้น
อืม
ได้ปลาเป็นมาใส่แล้วได้ มือนี้
นี่ใช่
เพิ่นได้ปลาตายใส่
อันเก่าหั่นล่ะเอาใส่ตู้เย็นไว้
เงี้ยนเก่าละ ถ้าใช้ไปแล้วเพิ่นนั่น
อืม
อันบ่ดีเพิ่นก็ไปเถียกใส่ถุงยางใส่ตู้เย็นไว้
อืมอันนี้ก็สิไปเถียงไว้คือกันนี่ก็ได้
<laughs> ขี้ที่แพงตัวนี้
อืม ประหยัดเนื้อมันบ่มีเนื้อประหยัดเนื้อเอาได้สองแล้วพี่น้องหาบ้าน้
สองแล วสองแล้วนะพอได้ปนอยู่พี่น้อง
อ่าได้สองแล้วได้สอง นะ
กินเห็ดมาสองสามมือแล้วท้องไข่อึ้งลึงอยู่
กินกบนี่ไหมล่ะเนาะ
แซ่บเห็ดก็ได้แซ่บแซ่บ ปีนผู้
น้ำหมอกโอ้ยหมอก หมอกจับใบเขางามเลย
เนาะ หมอกจับใบเขาเป็นเป็นเป็นหยดน้ำ ตอนซ้อนให้ ซ้อนซ้อน
คนหลัง
บังดูหลังนี่
โอ้ เฮ้ เฮ้
นี่แน่
ให้น้อง
เอาไอ้น้อง
ให้น้องหัวคน
โอ้เจ้าของหน้าเพิ่นมา
นั่นนั่นเลยนั่นเด้
เพิ่นเอาไปน้องเรามา
เขาก็ได้สามตัว
เมาจะว่าได้สามตัวใหญ่ก็เขียนอีโมจังน้อยอยู่ดอก
นี่ หลังละตัว
ไอ้
สาม
ไปน้องเขาเจ้าเขาอีหยังนี่ ก็ข้อแปดอื
อ ม
ม งามคัก หนาตึ๊ดแล้ว เจ้าเฮ็ดทั้งสองข้องเดือนบ่ อืม ไปเดิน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 
ไปใช้ร้านนี้บ้านมันหลงกัน
<laughs>
ใช่ใช่แน่นอน
ถ่าเด้ถ่าเด้ ข้าเป่ากับพ่อยี่หนองอยู่ถ่าเด้ถ่าเด้
นี่กระโหลกบ่หลัง
<laughs> พ่อหนองเรามายามรอบแล้ว
ฮะขึ้นมีจี
<laughs> เออนี่หลังนี้บ่มี
เฮ้ย บ่มีหลังนี่หาบ่มีแต่
ไปเรื่อยๆพี่น้อง ไปยามไปน้ำกัน กับบรรยากาศยามมื้อเช้าที่สดใสสดชื่นพร้อม ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเฮาก็ได้ เพิ่นคอมเมนต์มาบอกให้สองตายายพากันดูแลสุขภาพพี่น้องคือกันพี่น้อง ดูแลสุขภาพเจ้าของ เฮาสิสู้วิกฤตไปนำกัน อย่างใดพอ มีมันบ่ น้ำบกนี่จาก <laughs> โอ้ยเขาไอ้ติงก็งามคัก ทีมงาน ทีมงานพ่อยี่น้องกับแมนทีมงาน ทีมงาน เสียกิวไอ้ติงกับแมน เดินเดินเดิน เอาขึ้นมาอีกพอเป็นแต่
เอาแต่ตัวนึง
อันนี้บ่ฮะ
แต่ตัวนึง
เอา
มัน
เออ ได้อีกแล้วตัวนึงตัวนึงตัวนึงเสือกเจ้าอยู่ไส
นี่ถุงสิบอันสงสัยเสียอันหนึ่งอะไรมัน
โอ้ย มันบ่ถือเอาทิ่มรถ
โอ้ยเนาะ เอาวางสั้น
เอาตัวหลังใดบ่ถือเอาทิ่มรถ
ที่ได้ทิมเบิดนะกันวาง
ลงรอบบ่เห็นลืมอันหลังนึงเพิ่นว่า
อยู่น้ำหามา
จะค่อยกลับไปเอาย่างกลับไปของเก่านี่ละ
อย่ามันใส่สูตรมันบ่เขาบ่เอาอยู่เดี๋ยวนี้
นี่ อ่า
สี่
ได้ปุ่นแล้ว ได้อวมแล้ว เป็นยังไงก็พอ
เงียบพังออกของใช้กบ
โอ้เงียบพังออกป่า
โอ้ มันมันมีกบ โอ้ย
อีหยัง
มันออก
โอ้
มันออกเลยเหรอ
โอ้มันทางออกเอ็นบ่ยังจักเม็ดเงียก็บ่ยัง
เนี่ยก็บ่ยัง
อันแนวปกก็บ่ยัง
โอ้ย
<laughs> กบมันใหญ่
ยังวะ
มันทางออก
มันออก
งามงามมันปีนขึ้น อันนี้งาน
มันใช้หมุนนี่วะ
เอ้ยนั่นตัวงานเสเวียอยู่
มันใส่ออกนี่ โอ้เห็นอันยา บุกออก ดีใจเบิด เห็นบ่
ยังไดพอหลังนี้ คือซื่อๆอยู่
นี่ตัวนึง
เอ้าหลังนี้บ่ดิ้นบ่ดัน บ่ดิ้นบ่ลั่นผัดได้ตัวหนึง
เล่นเล่น
หลังนี้บ่ดิ้นบ่ดันผัดถือกบัดหลังวันนึงดิ้นดันหลายกัน
ออกซ้ำ
ออกซ้ำ
ไหนล่ะตัวนึง เห็นบ่ดัง
ตัวที่ห้าติ
เอาโอ้โหโอ้โหเก็บออกตัวนี้
นี่
ตัวตัว อะไรอยู่ดิกินพี่น้องเอ้ย
กิน
กินกบหนา ปากเปียคือกบ ไป
ยังได้พอหลังนี่ มันหยัง
สองตัว
มันหยังฮะ
หลังนี่สองตัว
โห
หลังนี่สองตัว
โอ้
เด็ด
วันนั้นน่ะเด่นเดนั่นเดนั่นเด
หลังนี่สองตัว
ฮะ นั่นเดนั่นเดนั่นเด
เนี่ย ป้ามันเด้อวะ สองตัวเฮินเฮินเฮิน
เอาออกเอาออก เจียงน้ำ บันพยพรเจียงน้ำแม่ลำเผาสิ
อีกก่อน ครับนี่ เอาปลาไปก่อน สอง
หมานละหมานละ ใต้กบดับ
โอ้ยหนอ
<laughs>
เอาไว้นี่ละ
อ่ะ ยังค่อยกลับไปหาอีกหลังนึงเพิ่นหลง เห็นได้พอ
เอาตัวหนึ่ง
<laughs>
นี่
ตรงนี้ทำสถิติ
เอาเอา
<laughs> นี่
โอ้ โอ้ย โอ้ย
เนี่ยเพิ่นว่าทั้งใดทั้งปล่อย
โอ้ย โอ้ย
<laughs> โอ้ย น่าลาบ่บัดเนี่ย
ไป
<laughs>
เอ้ยน้องเอ้ยหลุดมือซ้ำ
นี่
เป็นไดหลังนั่นมีกบมีกบ เห็นห้อยเต้นอยู่น่ะ เห็นห้อยเต้น
<laughs> อย่าปล่อยเด้อ
สามตัวปุ่นน่ะ
โอ้น่ะโอ้ย
แก้แค้นเลยป่ะ สามตัว นั่นนั่นโอ้ แก้แค้น
อย่างน้อยก็ปล่อยอีก
ว่าว่า
นี่
อืมจับดีๆว่าต้องมีแต่ขี้ตมมันนี่ไหม
นั่น อ๋อ แล้วเพิ่นว่าทั้งใดทั้งปล่อย
เออ เนี่ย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  เออ
ให้เพิ่นแม่เล็กก็สิว่าขี้ไล่ก็แม่ลำเภาเอง แม่ลำเภาบิดน้ำเราบ่เฮ็ดหลุดมือเด้
โอ้ยคุบถือกันหญ้าหญ้าปักนี่ นะพี่น้องเฮ้ย
ไอ้ <laughs> เดินเดินเดิน ยังได้ลังนี่ ยังได้ลังนี่
บ่เว้าเจ็บคอ
เก็บข้อยัง
สองเมล็ด
โอ้สอง
หลังนี้สองพี่น้องหลังนี้สองสองสอง
หมาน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 พี่น้อง นี่ไป บอกดีๆอย่าปล่อย
มา
กันได้เราอย่าปล่อย
กบตัวเดียวนึงก็เห็นให้มันหลุดมือ อืม
นายพันลุย นี่อู้ตัวนี้คือทรงเป็นตัวยังไง
ทำกันละ
เห็นปะ เอ้ย นี่
จับดีๆแล้วก็มันจะหลุดมือ
<laughs>
โอ้ยย่างไก่ย่างไก่บังเจ้าของอยู่แล้ว
บังบ่เห็นหลังหนึ่งพี่น้องจะได้นำกลับขึ้นไปเอาแสดงว่าหลังนั้นถือกบหลาย
มันบ่ถือกันแล้ว
<laughs> อันได้หลังสุดท้ายพอ
อันนี้เบิ่งดู เฮ้ยเฮ้ย เว้ย
ยัง
มาขี้ไหลแท้ บ่
<laughs> หลังสุดท้ายบ่มี
มี
ก็บ่เป็นหยัง
เว้ย เบิดอีหลีด้วยเนาะ เบิดอีหลีใช่
จังหวานตัว
เบิดอีหลีพี่น้องสุดนี่อีหลี
แต่ว่าหยับครบบ่
บ่แล้วมันเสียหลัง <laughs> เดี๋ยวมันเสียอีกอันหนึ่ง
นับนับเบิ่งดู
สามหกเก้าสิบพวกนี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเสียอันหนึ่ง
โอ้เสียหนึ่งไปน้ำหาน้ำหา
นี่นี่นี่เสียอันนี้นี่นี่
น้ำหาน้ำหา
นี่เสียอันปะไปนำหา
อย่างใดพ่อน้ำหาเห็นไปรอบ
เห็นแล้วย่างไก่
อยู่ใส่ละ
นี่
เอา
เอ้ย
<laughs> ไปเอาขึ้นมาบ้าง
อ่า
<laughs>
แน่ว่ามีหยังซ้ำ
บ่มี <laughs> ยังมันบ่ถือเขาทิ่มรถ
ผมกินบ่เหรอ
<laughs>
เว้ย
อ่าน้ำมาเห็นแล้วพี่น้อง
เอ้ยได้คลิปแล้วบัดนี้ขึ้นมาแล้วไป
อ่าได้ขึ้นมาแล้ว
คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่คลิปหน้าพ้อกันไหมขอบคุณความรักความแม่พี่น้องที่ตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินคลิปหน้าพ้อกันไหมขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ